โอเคครับวันนี้ก็ จะมาแนะนำวิธีการให้ปุ๋ยต้นกระท่อมเนาะอันนี้เป็นต้นที่โตแล้ว เราจะใช้ปุ๋ยแบบเดิมไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าเราจะใช้ปุ๋ยสูตรเดิม แต่เราจะไม่ใช่ให้ปริมาณเท่าเดิมนะ เพราะว่ามันก็ต้องกินเก่งขึ้นครับแล้วก็ดินเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยแห้งแล้วนะดินผมก็ชุ่มๆเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยกินน้ำเร็วมากนะครับดูรากมันรากระเบิดออกมา ที่ ปุ๋ยที่ผมให้ก็ไปดูคลิปช่วง EP แรกๆนะครับเนี่ยตามนี่แหละรากระเบิดออกมาเพียบแล้วก็ไว้ในโรง ใบก็ เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการให้ปุ๋ย เราจะใช้น้ำทั้งหมดประมาณเกือบ20 ลิตร ปุ๋ยเขียว100 กรัม แต่ว่านี่จบแล้ว แคลเซียม20 กรัม อันนี้คือแคลเซียมโบรอน20 กรัมนะครับ รวมกับปุ๋ยเขียวอีก100 กรัมเป็น120 กรัม ผสมต่อน้ำ20 ลิตร ถังนี้ไม่ถึง20 ลิตรหรอกประมาณ18 กว่า คนให้เข้ากันนะครับ ปุ๋ยเขียวมันเป็นสูตรไนโตรเจนนะมันจะเป็น25 55ไนโตรเจน25ฟอสฟอรัส5โพแทสเซียม5แล้วก็ให้เป็น ธาตุอาหารรองคือแคลเซียมและโบรอนครับ ตามนี้ ก่อนให้ปุ๋ยต้องรดน้ำให้มันชุ่มก่อนนะ เดี๋ยวรากไหม้นะครับ เราก็รดลงไปเลย ให้ 2 อาทิตย์ครั้งนะครับ ปุ๋ย ประมาณนี้ นี่แหละวิธีการให้ปุ๋ย ต้นนี้รู้สึกว่ารากจะเน่านะครับ ยังไม่ต้องให้ปุ๋ยหรอก รอให้รากชุดใหม่เกิดออกมาก่อน รากชุดเก่า พอดีปลูกแบบระบบกึ่งไฮโดรนะตัวนี้ ชวนชม อันนี้ชวนชมนะครับ ดูครับ ให้ปุ๋ยดอก ปลูกมาเกือบเป็นปีแล้วไม่มีดอกนะครับ ให้ปุ๋ยดอกไป 2 วันครับ ดอกแตกออกมาเลยนะครับ ปุ๋ยเกล็ดนี่คือเห็นผลเร็วนะครับ ปุ๋ยเกล็ด แต่ก็ค่อนข้างจะแพงครับ ปุ๋ยเกล็ด ก็จะได้ฟอร์มประมาณนี้เลย เริ่มอยู่ตัวแล้ว ให้ 2 อาทิตย์ครั้งนะปุ๋ย ถ้าให้วันเว้นวันก็เปลืองนะครับ เปลือง โอเค เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูใหม่ ขอบคุณครับ